สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ช่องมีนา Channel พาเพื่อนๆมาพบกับต้นเล็บครุฑใบด่างนะคะ เล็บครุฑใบด่างนะคะ ก็จะมีใบ ด่างที่น่ารักนะคะเพื่อนๆ จะเป็นด่างเขียวขาวนะคะ เล็บครุฑนี่ก็จะมีหลายสายพันธุ์นะคะ บางอันก็จะเป็นแบบด่างเล็กๆนะคะ ต้นเล็กๆจิ๋วๆที่เขาจะใช้แบบว่าประดับ ตามโต๊ะทำงานนะคะ แต่วันนี้เราได้มาเนี่ยเป็นเล็บครุฑใบด่างที่เป็นลักษณะของใบใหญ่นะคะ เราจะมาปลูกลงกระถางนะคะ เล็บครุฑเขาก็เป็นไม้ที่ชอบแดดนะคะ วันนี้ค่ะเราได้มาเรายังไม่ได้ลงกระถางนะคะ ต้องอขอบคุณพี่น้องนะคะ ก็คือไปเยี่ยมพี่น้องที่บ้านมานะคะ พี่น้องก็ตัดกิ่งมาให้นะคะ ถ้าเราไม่มีเวลาลงกระถางนะคะ เพื่อนๆเราตัดกิ่งเนี่ยปักชำน้ำได้ก่อนนะคะ อันนี้มีนา Channel ปักชำน้ำเขาอยู่นะคะ เนี่ยค่ะสดใสเลยนะคะ เราได้มาตั้งแต่เมื่อวานนะคะ ตัดกิ่งมาเฉยๆเลยนะคะ มาถึงบ้านเราก็เอาน้ำ ใส่แจกันแล้วก็ปักชำไว้นะคะ แล้วก็ เราจะมาทดลองค่ะ ครั้งนี้เราจะยังไม่ลงดินจะรอจนกว่ารากของเขานะคะ จะเกิดขึ้นมานะคะ เพราะว่าต้นไม้บางชนิดนะคะเพื่อนๆ ปักชำน้ำได้ง่ายมากเลยนะคะ ก็จะเป็นไม้ด่างอีกหนึ่งชนิดนะคะ ที่ราคาไม่แพงนะคะสำหรับคนที่ ชอบสะสมไม้ด่างหรือว่าไม้ที่มีความแปลกนะคะ มีความสวยแปลกนะคะ แล้วก็เล็บครุฑเนี่ยค่ะ ก็ยังจะเป็นต้นไม้ที่ มีความเชื่อว่าเป็นสิริมงคลนะคะ ถ้าปลูกไว้ที่บ้านนะคะ บางต้นนะคะ ก็จะเป็นเล็บเขาเรียกว่าเล็บครุฑผักชีเนาะ ก็จะใบคล้ายๆผักชีค่ะ ใบเล็กๆสีเขียวนะคะ แล้วก็ใบเล็บครุฑด่างด่างแคระนะคะ เป็นใบเล็กๆด่างๆน่ารักนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเล็บครุฑด่าง ทั่วไปนะคะ ใบใหญ่ ก็ถามว่าใหญ่ไหมก็ไม่ถึงกับใหญ่มากนะคะ เนี่ยค่ะ ก็อยู่ประมาณนี้นะคะ แต่ถามว่า มันเป็นไม้ที่ มีความด่างสวยนะคะ น่ารักนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราไปซื้อทั่วไปเนี่ย ก็ราคาเป็นหลักร้อยนะคะ เป็นไม้ด่างที่สะสมได้อีกหนึ่งชนิดนะคะ แล้วก็ปลูกเลี้ยงไม่ยากค่ะ เป็นต้นไม้ที่ไม่งอแงนะคะ แต่ว่าต้องการแดดนะคะเพื่อนๆ คือถ้าอยู่ในร่มเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยด่าง ก็จะเป็นสีเขียวซะส่วนใหญ่นะคะ วันนี้มีนา Channel ก็พาต้นเล็บครุฑใบด่างนะคะ มาฝากเพื่อนๆนะคะ อีกหนึ่งชนิดนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบไม้ด่างนอกกระแสนะคะ มีนา Channel ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์มีนา Channel นะคะ วันนี้ลากันไปก่อนนะคะ กับต้นเล็บครุฑใบด่างใบสวยค่ะ สวัสดีค่ะ